สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้นะครับกลุ่มพวกเรา จะมาให้ความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ วิชาฟิสิกส์นะครับ ซึ่งสัปดาห์ที่แล้วนะครับ เราได้เรียนมาแล้วก็คุณครูก็มอบหมายให้ ในแต่ละกลุ่ม ให้ออกมานำเสนอ และก็ ก่อนอื่นก็แนะนำตัวก่อนนะครับว่ามีสมาชิกกี่คนเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวจะเริ่มที่สุภาพสตรีก่อนนะครับชื่ออะไรครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวไฟซาเดเลค่ะ ชื่อเล่นซาซ่าค่ะ
สาวซ่าครับคนต่อไปครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวยุพธิดาเจนะ ชื่อเล่นชื่อลาล่าค่ะ
และผมก็อับดุลอาลิฟอาเซนะครับ หรือว่าเรียกสั้นๆว่าลุงก็ได้ครับไม่ซีเรียสนะครับ
และผมปะดอนายอิรฟานโตมา
เอาหัวข้อที่เราได้นะครับ หัวข้ออะไร
การสื่อสารโดยอาศัยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าค่ะ
สื่อสารโดยอาศัยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า
ใช่ครับ การสื่อสารโดยการอาศัยใช้เครื่องแม่เหล็กไฟฟ้านะครับคลื่น
คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านั่นเองนะคะ
ใช่ครับ เพื่อไม่ให้เสียนาฬิกานะครับ เราไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับไปกันเลย ครับการสื่อสารโดยอาศัยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะครับ ในปัจจุบันนะครับ การสื่อสารมีความสำคัญ อย่างยิ่งนะครับ ต่อคนในปัจจุบันนะครับ ซึ่งคนในปัจจุบันนะครับ อาศัยการสื่อสารเป็นหลักในการใช้ชีวิตนะครับ และก็ การสื่อสารโดยอาศัยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะครับ หัวข้อที่ พวกเราได้สืบข้อมูลได้มาก็จะแบ่งออกเป็นหัวข้อย่อยหลักๆครับ จะมี4หัวข้อย่อยนะครับ ในหัวข้อแรกนะครับ อาศัยคลื่นวิทยุนะครับ การอาศัยคลื่นวิทยุก็จะมีการส่งสัญญาณเสียงของสถานีวิทยุ และการรับสัญญาณวิทยุนะครับ 2นะครับ การผสมคลื่นวิทยุกับสัญญาณไฟฟ้านะครับ และก็3การรับและส่งสัญญาณของเครือข่ายโทรศัพท์มือถือ หรือ ในปัจจุบัน ก็จะมีพวกเครือข่ายมือถือก็จะเป็น ทันสมัยแล้วนะจาก 3G กลายเป็น 4G ตอนนี้ก็ได้ยินไหมก็จะมี 5G เลยครับ
สองนะคะอาศัยไมโครเวฟนะคะ ไมโครเวฟเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าอยู่ช่วงความถี่ที่ใช้ในการสื่อสารทั้งในระบบเครือข่ายและระบบสัญญาณ ไมโครเวฟไม่สามารถเคลื่อนที่ผ่านสิ่งกีดขวางคลื่นวิทยุแต่จำกัดเฉพาะการส่งและรับสัญญาณไม่ดี ระหว่างดาวเทียมงานรับบนที่สูงสุดค่ะ
ไมโครเวฟนะครับจะไม่สามารถผ่านสิ่งที่กีดขวางได้นะครับ ซึ่งจะ จำกัดเฉพาะใช่ไหมครับจำกัดเฉพาะอุปกรณ์สำหรับส่งและรับในที่สัญญาณที่สูงๆใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ต่อไปนะครับ โดยการอาศัยแสงนะครับ เดี๋ยวเราจะให้พี่ไฟซาหรือว่าพี่ซาซ่าอธิบายให้เพื่อนๆได้ฟังครับเชิญครับ
ค่ะ นอกจากคลื่นวิทยุและไมโครเวฟแล้ว จะยังสามารถนำมาใช้ในการสื่อสารได้เช่นกัน แต่เนื่องจากการใช้ไม่สามารถเคลื่อนที่ทางวัตถุที่มีแสงได้ และได้รับผลกระทบจากสิ่งแวดล้อมได้ง่าย จึงต้องมีการใช้อุปกรณ์ โดยอุปกรณ์ที่ใช้เส้นใยคือ เส้นใยนำแสง ซึ่งมีลักษณะ เป็นเส้นใยขนาดเล็ก
ในการอาศัยแสงนะครับ เราจะมีโดยใช้อุปกรณ์ใช่ไหมครับ ใช่ครับ เราใช้อุปกรณ์ในการแพร่หลายนะครับ นั่นก็คือเส้นอะไรครับพี่ซาซ่า
เส้นใยนำแสงค่ะ
ใช่ครับ เส้นใยนำแสงนะครับ ซึ่งมีลักษณะแบบขนาดเล็กใช่ไหมครับ ประมาณ ครึ่งนิ้วแบบนี้นิ้วก้อยครับประมาณโดยประมาณนะครับ สัญญาณและสัญญาณสุดท้ายนะครับ สัญญาณแอนะล็อกและก็สัญญาณดิจิตอลนะครับ ว่าไงครับพี่เคนสัญญาณแอนะล็อกแบบ และก็สัญญาณดิจิตอลนะครับ เป็นแบบไหนนะครับ
ครับเป็นยังไงครับ
<laughs> ชื่อเรียกครับ
อนาล็อกเป็นสัญญาณที่มีค่าต่างๆของสัญญาณต่อเนื่องตามเวลายกตัวอย่างเช่นการเปลี่ยนแปลงของความต่าง ศักย์ของสัญญาณอนาล็อก
สัญญาณแอนะล็อกนะครับ เป็นสัญญาณที่ ต่อเนื่องตามเวลานะครับ ซึ่งอันนี้จะเป็นเกี่ยวข้องกับสัญญาณดิจิตอลใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
สัญญาณแอนะล็อกนะครับ ก็จะมีความบางสัตว์ รูปแบบก็ตามนี้นะครับ จะมีเวลาแล้วก็สัญญาณก็จะ มุ่งไป <laughs> เป็นคลื่นๆใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับ และก็ในอดีตนะครับ ช่วงก่อนที่จะแพร่หลายของเทคโนโลยีนะครับ ในสมัยนี้ก็จะเกิด อย่างที่เพื่อนๆได้ยิน คุ้นหูกันบ้างนะครับ ก็จะเป็นสัญญาณดิจิตอลนะครับ สัญญาณดิจิตอลนะครับ <laughs> ตัวอย่างนะครับ เช่น การกระจายสัญญาณเสียงสถานีวิทยุ ก็จะเป็นเหมือนกับว่าสัญญาณของวิทยุนะครับ ก็จะเกี่ยวโยงกับสัญญาณดิจิตอลเช่นกันนะครับ และก็ ในโทรทัศน์ในอดีตก็เช่นกันนะครับ ก็จะปรับเปลี่ยนเป็นรูปแบบของดิจิตอลใช่ไหมครับ อีกอย่างนึงนะครับ เหมือนกับว่าตาชั่งใช่ไหมครับ ตาชั่ง แต่ก่อนจะเป็นตาชั่งแบบ ลูกตูมใช่ไหมครับชั่งกิโลในการชั่งกิโล แล้วก็สมัยนี้มันก็ปรับเปลี่ยนเป็น
ทันสมัยขึ้น
ทันสมัยขึ้น ก็จะเป็นแบบ เราชั่งก็จะมีตัวเลขออกใช่ไหมครับขึ้นมาเลยในการ
ขึ้นมาเลย
ใช้สัญญาณดิจิตอลนะครับ ครับสำหรับข้อมูลที่กลุ่มพวกเราได้ออกมานำเสนอ ถ้าหากว่าผิดประการใดก็อภัยณที่นี้ด้วยครับ กลุ่มพวกเราก็จบการนำ
เสนอ
เพียงเท่านี้ค่ะ
จบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ก็กราบสวัสดีครับ ขอบคุณครับ